สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจ๊ก Varinthorn's Channel นะครับผม วันนี้พี่โจมีสถานการณ์ของ BNB Hero วันที่ สิบห้า มา Update ให้ฟังนะครับ เอ่อ หลายๆท่านคงรู้อยู่แล้ว เพื่อนๆที่เล่นน่าจะรู้สถานการณ์ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ค่าเงินตัว bnb บี เอ็น บี เอช นะครับ เดี๋ยวพี่โจพาไปดู ตกมาเหลือ ศูนย์จุดหก นะครับ ภายในหนึ่งคืนนะ เมื่อคืนตอนตอนประมาณตอนนี่ครับ ตอนประมาณบ่ายๆยังอยู่สามเลยนะ แล้วพอ ห้าโมงเนี่ยครับ เริ่มมีการเทขายลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ ตลอดทยอยมานะครับ มา มาดิ่งเอาตอนประมาณสักห้าทุ่มนะครับ เหมือนตอนแรกมันก็ยังเหมือนจะขึ้นมาหน่อยๆเป็นหนึ่งกว่าๆนะ จากนั้นมันเกิดอาการอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับ แต่เข้าใจว่าไม่น่าจะใช่วาฬนะ เหมือนเท่าที่ดูตอนนั้นคือในในห้อง Telegram ครับ panic กันเยอะมากเลยครับ เตรียมเทขาย เทขาย เทขายออกไปหมดจน confirm นะครับ ว่าตอนนี้ในที่สุดก็คือเอ่อถ้าดูจาก Kleros ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะ ดูจาก Kleros เนี่ย เขาจะบอกแล้วครับว่า Pool Reward คือหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดสอง bnb นะครับ ซึ่งจริงๆในเกมถ้าไปดูใน White Paper เขานะ เขาจะบอกว่าเนี่ยครับ นี่คือ address ของตัว Pool Reward เขา ถ้าเราเอาตัวนี้เข้าเข้าไปใส่นะครับ เข้าไปใส่ใน บี เอส ซี Scan เนาะก็จะเป็นคำตอบเดียวกับของ อา Kleros แหละฮะ ก็คือว่านี่คือตอนนี้ bnb value เขาเหลืออยู่แค่นี้นะครับ สิบเอ็ด เหรียญ เนี่ย ศูนย์ จุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า bnb ครับ คือไม่มีแล้ว ไม่มี หมายความว่าตัวเงินที่เขาจะ อันนี้คือ reward ก็คือที่เขาจะจ่ายเงินเราเนาะ ก็เป็น bnb เขาต้องจ่ายเป็น bnb ถูกไหมฮะ เงินที่เขาใส่ไว้ใน pool เนี้ยหมดแล้ว แปลว่าเขาก็จะไม่มีเงินจ่ายหรือ pool แตกไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็คือวิธีดูอย่างที่พี่ยกเคยบอกไปเรื่อง bnb นะครับ คือเราดูโทเค็นเนาะ สิ่งที่เราจะเห็นใน holder ก็คือคนที่ถือเหรียญโทเค็นนี้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ไม่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วไอ้โทเค็นตัวนี้มันเอามาจ่ายเราเท่าไหร่ เราต้องไปดูใน white paper เนาะ นะครับ ที่เขาบอกว่าเหรียญทั้งหมดที่เขาออกมาเนี่ย บี เอ็น บี เอช นะครับ เขาจะเอาไว้ใช้อะไรบ้าง รวมถึงเรื่องเสริมสภาพคล่อง ยี่สิบสี่ ล้านตรงนี้นะ ที่เป็น บี เอ็น บี เอช นะฮะ แต่หลักๆก็คือเขาพูดถึงตัว reward pool อันนี้เขาชัดเจนนะ เขาบอกว่า reward pool เขาคือ address นี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราเอา address นี้ครับไป search เนี่ย เราก็คือค่อนข้างฟันธงได้เหมือนระดับหนึ่งนะครับ ว่า pool เขาหมดจริงๆนะครับ เนี่ยครับ ก็คือตามที่ Kleros เขาบอกอะ pool เขาหมดจริงๆนะครับ เฮ้ย แปลว่าสถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่สุดๆ คือเพื่อนๆ รู้แต่ว่าเงินไหลออกจาก pool ครับ จนตอนนี้เขาไม่มีเงินจ่ายนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเรามากลับมาดูที่ Basic Scan นะครับ ตัวที่ตัวเหรียญนะ ตัวเหรียญที่เขายังถืออยู่ตรงนี้ มันยังมันยังมีมูลค่าเยอะอยู่เหรียญด้วยด้วยตัวเหรียญเองนะ มันยังไม่ได้กระจายไปไหนนะครับ แต่ตัวรางวัลเขาอะตัวรางวัลที่เขาจ่ายให้เราเนี่ย มันมันไม่พอแล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า dev จะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับเพื่อนๆ ก็คืออย่างของตัวพี่โจ๊กเนี่ย เมื่อวานตอนเหรียญตกหนักๆนะ พี่โจ๊กก็มีนะครับ มีแลกเข้าไปเพิ่มเหมือนกันนะ ก็คือกะเก็งไงกะกะกะว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวพอมันขึ้นมาปุ๊บเราจะได้ซื้อของถูกเนาะ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้หนักเข้าไปอีกครับ ตอนนี้เหรียญพี่โจ๊กขายเนี่ยมูลค่าที่ขายในแพนเค้กนะ ลองไปขายดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเอาไปขายในแพนเค้กนี่อ่าขายขายขายไม่ได้ละ swap ไม่ขึ้น อ่า ไป swap ในแพนเค้กนะครับศูนย์จุดหนึ่ง bnb เอง แล้วพี่โจเพิ่งจะแลกเข้าไปนะ พี่โจเพิ่งจะแลกเข้าไป ตอนแรกที่เมื่อคลิปเมื่อวันที่ สิบสามเนาะเรามีอยู่ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็แลกไปนิดนึง นี่เมื่อคืนแลกไปอีกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ เพื่อเอามาเอามาเอาเหรียญเขาในนี้ครับ โห ถ้าแลกตอนนี้นี่เหรียญกระฉูดเลย แต่ไม่ก็ไม่รู้แลกแล้ว แล้วจะยังไงนะครับ เอ่อ ไปดูในห้องในห้อง Telegram ตอนนี้ก็แม้แต่ตอนนี้นะครับ เช้ามากตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าแล้วนะครับ ก็ก็เริ่มพูดถึงการ rug pull dev หนี dev เงียบกันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้อ่าเรายังตอบไม่ได้นะ ทีนี้มาดูที่ Discord Discord ห้อง Announcement นะครับ dev พยายามออกมาพูดนะครับ ตอนแรกที่ตอนที่สามทุ่มนะ อาการมันมาตอนห้าทุ่มนึกออกไหมครับ ตอนที่สามทุ่ม dev เขาก็พยายามมาเบรกแล้วนะ ว่าเขาเอ่อยังมียังมีเนี่ยครับ ยังมี very strong and huge thing are coming up ยังมีแบบคือมามากาวต่อว่ากำลังมีอะไรดีๆอีกเยอะนะ แล้วก็อย่าเพิ่ง panic กันเขาบอกประมาณนี้นะครับ นี่เขาบอก it's no point to panic เพราะว่า big group crash out the bnb at same time ก็คือแบบทั้งกรุ๊ปครับมันมันมันตกหมดตัว bnb ประมาณนี้ครับอย่าอย่าคือพยายามจะเบรกเราอยู่เมื่อประมาณสามทุ่มนะครับ ประมาณสี่ทุ่มเนาะแต่ก็เบรกไม่อยู่นะครับ พอมาตีหนึ่งซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นเมื่อตีหนึ่งเนี่ย มันไปหมดแล้ว อ่าตีหนึ่งนี่คือไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะมันไปตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนแล้วเนาะ พอตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆเนี่ยมันมันมันนิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วอะมันกลับมาเหมือนตอนที่เกมเขาเปิดใหม่ๆอะครับ นะครับ เมื่อสามเดือนที่แล้วก็อยู่แถวๆนี้กลับมา ศูนย์จุดหกหก นะครับ dev ก็ออกมาประกาศอีกรอบหนึ่งเนาะ เมื่อตอนประมาณเมื่อกี้พี่โจให้ดูตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งเนาะนี่ครับ เขาก็บอกว่า I know that for everyone at this moment too hard to believe ยากที่จะเชื่อเนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันผ่านมันมันเราจะต้องผ่านสถานการณ์ที่มันยากเย็นนี้ให้ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลัง working at a working at at the situation นี้อยู่ก็คือดูสถานการณ์นี้อยู่เนาะ อืม เอ่อ แต่ก็เอาเป็นว่าประกาศเนี่ยครับ ก็ไม่ได้พูดถึงว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แต่เขาก็บอกไปว่าอย่าเพิ่ง FUD เขานะ อ่า อย่าเพิ่งไปเขียนถึงว่าเขา FUD นะ ถ้าอาจจะโดนแบนได้อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ คงต้องรอติดตามประกาศของ dev เขาอีกที เพราะประกาศนี้เข้ามาครับ เขาก็ไม่ได้มีการบอกว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงนะ แล้ววันนี้ก็เงียบไปจนถึง ตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ สรุปก็คือ สถานการณ์ณวันนี้พี่โจยังตอบไม่ได้จริงๆ แต่เขา confirm นะครับว่าเงินเขาหมด pool จริงๆ ในส่วนของ holder เนี่ยครับ ก็ยังโดยโดยตัวเหรียญนะ โดยตัวเหรียญเนี่ยยังยังมีการเขายังถืออยู่เยอะค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าเหรียญที่แต่ละตัวตัว bnb ที่เขาจะเอามาแจกเป็น pool จริงๆ ตอนนี้มันมันเกลี้ยงนะครับ มันเกลี้ยงแล้วจริงๆ ฉะนั้น dev จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้บอกมานะว่ามันมีการไอ้ตัวทั้งหลายที่อยู่ในนี้ครับ ตัวทั้งหลายที่อยู่แต่ว่าเขาจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวส่วนของตัวพี่โจ๊กเอง ณวันนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับ ยังก็คงต้องทำเหมือนเดิม ตอนนี้ต้องทำให้ไอ้ตัว bnb นี่กลับมา สู้มาเคลมให้ได้ก่อนเนาะ กลับมาเคลมให้ได้ก่อน เดี๋ยวก็คงจะสู้ครับ เดี๋ยวจะสู้ไปแล้วแพ้ชนะก็ช่างมันแล้ว ตอนนี้ไม่ได้รีบแล้ว ส่วนตัวที่ ส่วนตัวที่ unlock อะครับ ตัวคุณลุงเนี่ยก็คงยังไม่ unlock นะ เพราะ unlock ตอนนี้ก็คงช็อกอะครับ มันใช้เงิน unlock ประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม เนาะ bnb อ่า ทีนี้ จะไปซื้อ bnb ที่ ศูนย์จุดหกหก นี้รอไหม เพราะว่าซื้อตอนนี้คือแบบโอ้ถ้าเกมมันกลับฟื้นขึ้นมาก็คือรวยมากเลยนะ แต่คิดว่าคงไม่ซื้อครับ ไม่ไหว เพราะว่าเกมดูท่าทาง คือส่วนตัวพี่โจคิดก็ยังคิดไม่ออกนะว่าเขาจะแก้ปัญหาไง ขอดูการแก้ปัญหาเขาก่อนดีกว่าครับว่า ว่าเขาจะแก้หรือเขาอาจจะปิดหนีไปเลยก็เป็นไปได้นะ เนี่ยครับเกมที่ Oracle ทุกวันนี้แบบ โอ้โหแบบขนาดเขาบอกว่าที่พี่โจเพิ่งพูดไปนะว่ามันมีระบบการวาน มันมีระบบ ที่การโดนเทแบบโดนวานเทอะแต่ว่าอย่างสถานการณ์ที่ดูเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่วานอะ มันเหมือนที่พวกเราเนี่ยแหละครับที่เป็น panic ออกไปมีคนผ่าแท็กกันเยอะมากนะครับเท่าเท่าที่เข้าไปดู เข้าไปดูนะครับเขาก็แลกนิดๆหน่อยๆเขาก็แลกออกมากันหมดแล้ว ฉะนั้นตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าเกมพวกนี้พี่โจ๊กถึงไม่กล้าการันตีใครเลยนี่เพื่อนพี่โจ๊กที่ถามมาก็เพิ่งเข้าไปเมื่อวานเองนะซื้อเข้าไปแลกไปแบบเต็ม steam เลยครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็อย่างที่บอกเกมทุกเกมมีความเสี่ยงเนาะพี่โจ๊กเตือนเตือนเพื่อนเขาก่อนที่จะเข้าตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกันแล้วตัวพี่โจ๊กเองก็โดนเหมือนกันนะ panic เหมือนกันนะก็คือตอนที่เหรียญตกๆพี่โจ๊กก็แลกเงิน บี เอ็น บี เอช เพิ่มมาเหมือนกันนะ ถ้าจริงๆพี่โจ๊กนิ่งๆอยู่วันนั้นเนาะพี่โจ๊กก็จะได้ ศูนย์จุดเก้า ก็ถือว่าเราเจ็บตัวน้อยมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไอ ดี แฟนพี่โจ๊กก็ก็ก็แย่เหมือนกัน ไอ ดี นั้นยังไม่ได้อะไรเลยนะ ที่บอกว่าเมดแพ้ตลอดนะครับ ฉะนั้นก็สรุปสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ หลังจากวันนี้วันที่ สิบห้า สิบห้า วันผ่านไป pool แตกเรียบร้อยนะครับ ใช้คำว่า pool แตกก็ได้แหละ คือหมด pool ละสำหรับ pool ที่เป็น reward นะครับ ทีนี้ dev จะแก้สถานการณ์ยังไง ถ้าพี่โอ๊คมี Update พี่โอ๊คจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ ก็คงจะขอพัก การ Update เป็น Reality ของเกม bnbhero ไว้จบวันที่ สิบห้า นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไร Update เนี่ย เราจะกลับมาคุยกันใหม่ ตอนนี้ก็คงจะค้างตัวกันไว้อย่างนั้น ก็ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆทุกคนและขออภัยนะครับ ถ้าพี่โจ๊กได้พูดอะไรหรือทำอะไรให้เข้าใจผิดไปนะครับผม ทีนี้อย่างที่บอกทุกครั้งเนาะพี่โจ๊กไม่ได้ชักชวนการลงทุน แต่ก็อย่างว่าแหละเราก็มีอิทธิพลระดับหนึ่งในการที่เพื่อนๆจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะก็ขออภัยนะครับ แล้วเราก็จะสู้กันไปด้วยกันต่อนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปทำใจระดับหนึ่งก่อนนะครับผม พี่โจ๊กไปแล้วครับ สวัสดีครับ